ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 17 และคณะค่ะ ได้เดินทางมาตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปี 2560 รอบที่ 2 ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ นางภัทรพร ธิติยาพร ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 17 พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวง และผู้ตรวจราชการกรมต่างๆ เดินทางมาประชุมและตรวจราชการแบบบูรณาการ ประจำปีงบประมาณ 2560 รอบที่ 2 ของจังหวัดพิษณุโลก โดยในช่วงเช้าได้เข้ารับฟังการชี้แจง การปฏิบัติราชการของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ตามนโยบายสำคัญ โดยมีนายธานุพงษ์เจริญสุรพิรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงาน สำหรับประเด็นการมาตรวจราชการแบบบูรณาการในครั้งนี้ ประกอบด้วยการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนเข้มแข็ง โครงการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐ โครงการสัมมาชีพชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี โครงการโรงเรียนคุณธรรม ซึ่งผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 17 เปิดเผยว่า จากการตรวจราชการแบบบูรณาการในครั้งนี้ พบว่าโดยภาพรวมจังหวัดพิษณุโลก สามารถดำเนินตามนโยบายในเรื่องต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มีผลการดำเนินการเป็นที่น่าพอใจ มีโครงการที่มีความโดดเด่นในการพัฒนาขึ้นมาก ทั้งทางด้านการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม สามารถดำเนินการลดปริมาณขยะที่เข้าสู่ระบบได้อย่างชัดเจน และมีปริมาณขยะตกค้างลดลง รวมถึงโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 17 ฝากให้ทุกหน่วยบูรณาการงาน และสร้างความเข้าใจแก่ประชาชน ผู้ที่เลี้ยงสุนัขและแมว ให้ปฏิบัติให้ถูกวิธี เพื่อสุขภาพของคนและสัตว์เลี้ยง จัดทำระบบฐานข้อมูลสุนัขและแมวอย่างต่อเนื่อง พร้อมขอให้จังหวัดพิษณุโลก ประชาสัมพันธ์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้าให้มากยิ่งขึ้นไปอีก รวมทั้งประสานความร่วมมือในการทำงาน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายต่อไป จากนั้นในช่วงบ่ายค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 17 และคณะ ได้ลงพื้นที่บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข 12 หน้าหมู่บ้านชินราช อำเภอเมืองพิษณุโลก ตามประเด็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งถนนเส้นดังกล่าวได้มีการขยายผิวทางการจราจร จากเดิมเป็นถนน 4 เลน เพิ่มเป็น 6 เลนทำให้การสัญจรไปมาของรถยนต์ และรถจักรยานยนต์บนถนนใช้ความเร็วสูง ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยเฉพาะบริเวณจุดกลับรถ ทั้งนี้ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 17 ได้ฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะแขวงการทางพิษณุโลก จัดทำป้ายเตือนหรือสัญญาณไฟจราจร ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนในบริเวณดังกล่าว ชะลอความเร็ว และขับรถด้วยความระมัดระวัง ซึ่งจะทำให้การเกิดอุบัติเหตุนั้นลดน้อยลงได้ค่ะ
เพื่อที่ว่าให้ทางจังหวัด ทุกกระทรวงในคราวเดียวกันนะคะไม่ต้องเสียเวลามารายงานทีเดียวทุกกระทรวงเนี่ยได้มาร่วมรับฟังพร้อมกันแล้วก็บูรณาการในการผลสัมฤทธิ์ของโครงการ